ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal
รายการสุขภาพดีกับ GE New Normal นะคะ เป็นรายการที่ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยพายัพร่วมกับ วิชาการศึกษาทั่วไปนะคะหรือว่า General Education ค่ะรายวิชา GE นั่นเองนะคะจัดขึ้นเพื่อที่จะให้น้องๆนักศึกษาที่เรียนในรายวิชานี้เนี่ย เขาได้ถ่ายทอดนะคะความรู้ที่ได้เรียนมาเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะด้วยวิธีต่างๆในช่วง New Normal เนี่ยค่ะแล้วก็นำมาพูดคุยในรายการเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์กับชุมชนกับสังคมทั่วๆไปด้วยกลุ่มที่ผ่านมากลุ่มแรกเมื่อสักครู่ก็เป็นเรื่องของ Office Syndrome ใช่ไหมคะคุณผู้ฟังขา ใครที่เข้าข่ายหรืออาจจะต้องนั่งทำงานนานๆนั่งท่าเดียวนานๆคงจะได้ประโยชน์ไปไม่น้อยเลยค่ะแกว่งแขนจะลดพุงได้ยังไงเดี๋ยวเรามาฟังน้องๆเขาคุยกันแต่ว่าตอนนี้ต้องให้น้องที่จะมา พูดคุยนะในช่วงแรกนี้ได้แนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะน้องๆแนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวผไทมาศอนุภัยวันค่ะ
สวัสดีครับ นายภูเบศร เลิศรัตนนุกูลครับ
สวัสดีครับ นายวัสพลทยาคำครับ
ค่ะเรียนสาขาวิชาอะไรกันคะ
สาขาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ค่ะ
อ๋อเด็กวิศวกรรมซอฟต์แวร์นั่นเองวิศวกรรมซอฟต์แวร์มีสาวสวยด้วยนะ <laughs> น่ารักจังเลยปีหนึ่งกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะเป็นน้องๆปีหนึ่งอยู่เลยวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องแกว่งแขนลดพุงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังสำหรับวันนี้เรามีสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการออกกำลังกายกันค่ะ ยิ่งช่วงเวลาเช้าๆ การออกกำลังกายง่ายๆ และประโยชน์ อาจจะเป็นแนวทางสำหรับทุกคนค่ะ คุณผู้ฟังคะ ทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพ ยืนยันแกว่งแขนถูกวิธีไม่เป็นอันตราย แนะแกว่งแขนวันละ 30 นาที ผลวิจัยชี้ช่วยลดพุง ลดโรค หลายคนสงสัยแค่แกว่งแขนเฉยๆ จะทำให้ ลดพุงได้อย่างไร และตอบตรงนี้เลยว่าไม่ใช่แค่ลดพุงที่ยุบลงไปเท่านั้น แต่การแกว่งแขนเฉยๆ ยังมีประโยชน์อีกมากมาย อยากรู้ว่าคืออะไร และวิธีการแกว่งแขนที่ถูกต้องทำอย่างไร แกว่งแขนลดพุง แกว่งแขนรักษาโรค แค่แกว่งแขนเฉยๆ จะทำให้ผลลัพธ์แสนมหัศจรรย์ขนาดนี้เลยหรือ ทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพถึงได้ออกมารณรงค์กันอยู่บ่อยๆ อยากรู้แล้วสิว่าแกว่งแขนบำบัดโรคและลดพุงได้จริงหรือ ถึงเวลามารับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ
จากกรณีมีการแชร์ข้อมูลเตือนการแกว่งแขนออกกำลังกายว่า ไม่ดีต่อกล้ามเนื้อบ่าไหล่อาจทำให้เกิดกล้ามเนื้อฉีกขาด มีผลกระทบถึงกระดูกและเส้นเลือด โดยเฉพาะผู้สูงอายุไม่ควรทำ เพราะเป็นเหตุทำให้เจ็บป่วยได้ ในระยะสั้นอาจไม่เห็นอาการ แต่ถ้าทำติดต่อกันนานๆจะมีผลเสียมากขึ้น รองผู้ช่วยศาสตราจารย์ปัญญาไข่มุกคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานกองทุนสนับสนุนเสริมสร้างสุขภาพ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระดูกข้อและวิทยาศาสตร์การกีฬากล่าวว่าทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนเสริมสร้างสุขภาพรณรงค์เรื่องการแกว่งแขนผ่านแคมเปญลดพุงลดโรคมาตั้งแต่พ.ศ. 2556 โดยมีผู้สนใจนำวิธีนี้ไปใช้ออกกำลังกายเป็นจำนวนมาก การแกว่งแขนถือเป็นศาสตร์ที่มีองค์ความรู้ถ่ายทอดมายาวนานหลายร้อยปี เป็นกิจกรรมทางกายอย่างง่ายที่เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย แต่ต้องมีการปฏิบัติอย่างถูกวิธีจึงจะได้รับประโยชน์ไม่ก่อให้เกิดอันตรายหรือบาดเจ็บ จากการวิจัยพบว่าการแกว่งแขนสามารถเผาผลาญได้ถึง 230 แคลอรี่ต่อชั่วโมง ซึ่งใกล้เคียงกับการเดินและไม่เกิดผลเสียใดๆทั้งระยะสั้นและระยะยาว
ขั้นตอนการเตรียมตัวก่อนแกว่งแขนนะครับ 1. สวมเสื้อผ้าที่ไม่คับหรือรัดแน่นเกินไป 2. อบอุ่นร่างกายด้วยการสะบัดแขน มือและเท้าสักครู่ พร้อมหมุนศีรษะ เพื่อให้กล้ามเนื้อและร่างกายผ่อนคลาย และพร้อมต่อการแกว่งแขน การเตรียมพร้อมที่ดีจะช่วยให้ได้รับประโยชน์จากการแกว่งแขนที่มากขึ้น หลักการการแกว่งแขนที่ถูกต้องคือ 1. ยืนตรง เท้าทั้งสองข้างแยกออกจากกันประมาณช่วงไหล่ ปล่อยมือทั้งสองข้าง ลงข้างลำตัว ไม่เกร็งแต่เรียงนิ้วมือให้ชิดกัน หันอุ้งมือไปข้างหลัง 2. หดท้องน้อยเข้า เอวตั้งตรง เหยียดหลัง ผ่อนคลายกระดูกลำคอ ศีรษะและปาก 3. จิกปลายนิ้วมือ นิ้วเท้าไปกับพื้น ส่วนส้นเท้าก็ให้ออกแรงเหยียบลงบนพื้นให้แน่น แรงจนรู้สึกว่ากล้ามเนื้อที่โคนเท้าและท้องตึง 4. สายตามองไปข้างหน้าจุดใดจุดหนึ่ง ตั้งสมาธิให้ดี สลัดความกังวลออกให้หมด รวมสมาธิเอาไว้ที่เท้าเท่านั้น 5. ยกมือแกว่งแขนไปข้างหน้าเบาๆ แกว่งแขนให้ทำมุมกับลำตัวประมาณ 30 องศา นับจำนวนครั้งไปเรื่อยๆ อย่าลืมออกแรงที่ส้นเท้าและลำแขนด้วย ส่วนเวลาแกว่งแขนไปด้านหลังให้ออกแรงมากหน่อย โดยให้ความสูงของแขนถึงลำตัวประมาณ 60 องศา พอบอกว่าแกว่งแขนลดพุง ลดโรค หลายคนอยากให้เกิดผลทันตาเลยทำแรงๆ โดยแกว่งแขนแรงกระชากกล้ามเนื้อแขน หวังเผาผลาญให้ได้มากๆ จนเกิดอาการบาดเจ็บที่เส้นเอ็นของไหล่ได้ ขณะเดียวกันการอักเสบที่หัวไหล่หรือบ่าถือเป็นโรคฮิตที่มีผู้มารับการรักษาจากแพทย์เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป เนื่องจากร่างกายที่มีการเสื่อมโทรมสภาพตามเวลา มีการใช้งานกล้ามเนื้อบริเวณดังกล่าวหนักเกินไป ดังนั้นปัญหาการเจ็บไหล่มักมาจากสาเหตุอื่นๆ ไม่ได้เกิดจากการแกว่งแขน หรือกรณีที่มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้ว พอมาแกว่งแขนด้วยท่าทางผิดๆหรือทำแรงๆ ก็อาจทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ครับ
ค่ะเราก็ทราบไปแล้วนะคะว่าหลักการแกว่งแขนที่ถูกต้องเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะคะดิฉันฟังน้องเขาพูดไปด้วยดิฉันก็พยายามนั่งนะคะเขาบอกให้ยืนแต่ว่ายืนไม่ถนัดติดหูฟังนะคะ ก็นั่งแล้วก็ลองทำท่าแกว่งนะคะแม่ขนาดแกว่ง 2-3 ทีรู้สึกว่าแม่ได้กล้ามเนื้อจริงๆเลยแอนแน่นะคะก็เป็นวิธีการแกว่งแขนที่ น้องๆนะคะ นำมาฝากนะคะยังมีอีกนะคะในส่วนของเรื่องการแกว่งแขนลดพุงนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อแต่ก่อนอื่นนะคะก็ต้องให้น้องๆนะคะอีก3ท่านนะคะในกลุ่มนี้ได้แนะนำตัวเองนะคะก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องของสาระดีๆที่นำมาฝากค่ะให้น้องๆแนะนำตัวเองกันได้เลยนะคะ
สวัสดีครับผมนายเกียรติศักดิ์สอแจ้นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายณชนนท์ ชัยวงศ์ครับ
สวัสดีครับผมนายเหวยเฉินลิมครับ
ค่ะนะคะน้องๆทั้ง3ท่านนะคะวันนี้ก็จะมาต่อกันเรื่องการแกว่งแขน
พอบอกการแกว่งแขนลดพุงลดโรคนะครับหลายคนอยากให้เกิดผลทันตาเลยทำแรง โดยแกว่งแขนแรงกระชากกล้ามเนื้อแขนหวังเผาผลาญให้ได้มากๆจนอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บที่เส้นเอ็นของไหล่ได้ขณะเดียวกันการอักเสบที่หัวไหล่หรือบ่าถือเป็นโรค ที่มีผู้มารับการรักษาจากแพทย์เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะผู้อายุ 40 ปีขึ้นไปเนื่องจากร่างกายมีความเสื่อมโทรมตามกาลเวลานะครับ มีการใช้กล้ามเนื้อบริเวณดังกล่าวหนักเกินไปดังนั้นปัญหา อาการเจ็บไหล่จึงมักจะมาจากสาเหตุอื่นไม่ได้เกิดจากสาเหตุแกว่งแขนนะครับหรือกรณีที่มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วพอมาแกว่งแขนโดยท่าทางผิดๆหรือทำแรงๆนะครับก็จะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับซึ่งการแกว่งแขนผิดวิธีพบบ่อยที่สุดนะครับมี3วิธีนะครับคือการแกว่งแขนแรงเกินไปนะครับ 2. คว่ำหรือหงายมือไม่ปล่อยมือทั้งสองข้างลงตามธรรมชาตินะครับ 3. แกว่งแขนพร้อมกับย่อเข่าและมีการขย่มตัวขึ้นลงเบาๆนะครับ ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บของข้อเข่าได้นะครับ ขอย้ำว่าการบริหารร่างกายโดยการแกว่งแขนเป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติได้ง่ายนะครับทำได้ทุกที่สะดวก ปลอดภัยโดยไม่ก่อให้เกิด การบาดเจ็บแก่ร่างกายหากปฏิบัติถูกวิธีแต่ถ้าหากไม่ปฏิบัติถูกวิธี อาจจะมีผลเช่นเดียวกับการออกกำลังกายทุกประเภทคือทำให้เกิดอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับ
ต่อไปเรามาฟังกันว่าเอ๊ะประโยชน์ของการแกว่งแขนเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะเชิญได้เลยค่ะ
ประโยชน์ของการแกว่งแขนนะครับ 1. ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนได้สะดวก แพทย์จีนแผนโบราณเชื่อว่าสิ่งที่เป็นปัญหาสุขภาพในร่างกายเกิดมาจากเลือดลมเป็นหลัก เพราะหากเลือดลมภายในร่างกาย ของเราผิด โรคต่างๆมากมายก็ถาโถมเข้ามา แต่การแกว่งแขนนี่แหละที่จะช่วยให้เลือดลมไหลเวียนได้สะดวกมากขึ้น และไม่ติดขัดเอาได้ง่ายๆ ซึ่งแน่นอนว่าจะช่วยเปลี่ยน สภาพ อวัยวะที่ผิดปกติให้กลับมาแข็งแรงได้อีกครั้ง 2. ระบบน้ำเหลืองทำได้ดีขึ้นบริเวณรักแร้หรือ ชุมทางของ ต่อมน้ำเหลือง การกระตุ้นให้น้ำเหลืองไหลเวียนดีขึ้นด้วย การแกว่งแขนไปพร้อมๆหายใจลึกๆ จะช่วยให้ต่อมน้ำเหลืองได้ขยับ และทำให้น้ำเหลือง ไปทั่วร่างกายได้ดีขึ้น เมื่อระบบน้ำเหลืองทำงานได้ดี ม้าม ต่อมทอนซิล ต่อม ไทมัส ท่อน้ำเหลือง ซึ่งเป็นระบบที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเพื่อทำความสะอาด ขนถ่ายของเสียและมลพิษที่สะสมในร่างกายก็จะทำงานได้ดีขึ้นด้วย 3. ภูมิคุ้มกันร่างกายเมื่อระบบน้ำเหลืองดี การสร้างเม็ดเลือดขาวของแอนติบอดีของภูมิคุ้มกัน ก็จะทำงานได้ดี ทำให้ เกิดอาการ ที่เจ็บป่วยอยู่ทุเลาลง หรือมีสุขภาพที่แข็งแรงได้นั่นเอง 4. ช่วยลดน้ำหนัก การขยับร่างกายไปมา ย่อมให้ช่วย พลังงานได้ดีมากขึ้น เผาผลาญพลังงานได้ดี และช่วยลดความอ้วนได้นั่นเอง แกว่งแขนกันแค่ 10 นาทีก็ช่วยลดพุงได้แล้ว ประโยชน์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ พบต่อกับเหวยเฉินลิมครับ
ครับผมประโยชน์ต่อมานะครับคือ 5 ครับลดความดันโลหิตสูงครับลดการสะสมของไขมันรักษาน้ำตาลในกระแสเลือดครับ ชะลอการเสื่อมของเข่าและลดอาการปวดคอบ่าไหล่จากออฟฟิศซินโดรมครับ การแกว่งแขนติดต่อกันแค่ 10 นาทีครับให้ประโยชน์ต่อคุณแค่เพียงเรื่องการออกกำลังกายเท่านั้น แต่หากต้องการบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บลดความดันโลหิตสูงลดไขมันรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ชะลอการเสื่อมของเข่าลดอาการปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ควรจะต้องทำติดต่อกันให้นานกว่านั้นและทำบ่อยๆครับ 6. ลดไขมันท้องแขน หากใครคนไหนมีท้องแขนย้วยไขมันย้อยอยากจะลดแขนด้วยการแกว่งแขนก็สามารถทำได้แต่ให้เพิ่มน้ำหนักด้วยดัมเบลหรือขวดน้ำขนาดพอดีมือเข้าไปหน่อยครับ รับรองว่าทั้งสุขภาพดีและมีแขนเรียวได้แน่นอน ดังนั้นการแกว่งแขนจะเหมือนกับการออกกำลังกายโดยการเดินแต่เพียงการเดินร่างกายมีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแกว่งแขนสลับซ้ายขวาส่วนการแกว่งแขนนั้นร่างกายอยู่กับที่แกว่งแขน ซ้ายและขวาไปข้างหน้าและข้างหลังพร้อมกันครับ เมื่อคนเห็นประโยชน์จากการแกว่งแขน ซึ่งเป็นกุศโลบายให้ขยับร่างกายแทนการเนือยนิ่ง ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คนหันออกมาออกกำลังกายกันมากขึ้นสำหรับในช่วงนี้ครับ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่ให้เกียรติ ตามรับฟังรายการมาโดยตลอดครับ พวกเราจากคณะบริหารธุรกิจ สวัสดีครับ
ค่ะก็ขอบคุณน้องเขามากๆเลยนะคะ ทั้ง3ท่านนะคะในช่วงที่2นี้ที่มาพูดถึงเรื่องของประโยชน์การแกว่งแขนนะคะ ก็ขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะสำหรับกลุ่มที่2นี้ในช่วงของสุขภาพดีกับ GE New Normal เรื่องของการแกว่งแขนลดพุงนั่นเองค่ะค่ะ ก็ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังเหมือนกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมฟังแล้วนะอย่าฟังเฉยๆต้องทำตามด้วยนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์จริงๆเลย
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal.